Walk down here and get some uh,
เบิ่งบรรยากาศขมุกขมัวพี่น้องเอ้ยฝนสิตกพายุสิเข้าอีกล่ะบ่ให้หายใจจักเม็ด <coughs> น้ำก็ท่วมท่วม
Well, my hair.
นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศมึงแน่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาล่ะแม่แฝดสิลงทะเลก็บ่ได้ลงพี่น้องเอ้ยฝนตกคืนแห้งแห้งอืมก็เลยพาเข้าป่าเห็ดซะดอกมื้อนี่ <laughs> เห็นบ่พี่น้องแม่แฝดพาย่างลงเนินมานี่เบิ่งแน่เห็นบ่น่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่จ้ามีแต่เห็ดเพิ่นบ่อืดบ่อยากอยู่นะพุ่นใต้ต้นไม้พุ่นนะสารพัดเห็ดจ้าอืมเห็ดชนิดนี้ก็กินได้เด้อนี่แต่ว่ามันเฒ่าแล้วมีแต่เห็ดกินได้ล่ะแม่แฝดเคยกินมาแล้วคันตายก็คือสิบ่ได้มานั่งเว้าแงะๆอยู่นี่ดอกพี่น้องผ่านฉลุยแถวนี้ปลอดภัยอืม yeah yeah ปลอดภัยจ้าปลอดภัยอุ้ยเต็มหนึ่งพี่น้องเอ้ยแม่แฝดสิเก็บเล่นๆพุ่นอันชนิดนี้นี่คือสิแม่นเห็ดโคกบ้านเฮาเอิ้นพี่น้องหลายคักอืมกองเป็นภูเขาเหล่ากาพี่น้องเอ้ยอืมอู้นี่ก็จะมันป่าเห็ดคักโอ้โหโอ้นป๊าดเออเอออีเบิ่งดูพี่น้องเห็ดมันปูเต็มหนึ่งพี่น้องพูน่ะป๊าดที่โทแตงโมแตงข้างมาหลายคักแถบมึงเนี่ยพี่น้องอืมพุ่นป๊าดเต็มไปเบิด ปัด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  แต่ดอกงามๆพี่น้องเออเออเออฮิฮิหัวกู ปาดมึงแน่ล่ะ เต็มไปเบิด แม่แฝดบ่ได้เอากระตามาพี่น้อง แฝดบ่ได้เอากระตามา มึงแน่ อุ้ย โอ้ยพี่น้องเห็ดนาแลนามุมนาเมา พุ่นโอ้ยเสียดายมันเฒ่าก่อนพี่น้องเอ้ยแม่แฝดมาบ่ทัน มึงแน่ เห็ดนาอัน นาแลนางัวเห็ดโคก พุ่นน่ะโอ้ยเสียดายเฒ่าก่อนมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย โอ้ยเต็มหนึ่งพี่น้องเสียดายมาบ่ทัน พุ่นน่ะแตกสง่าสิงี้อยู่บังแน่ล่ะ อือ โอ้ยบ่อึดอยากบ่อึดกินเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่แถวนี่ อืม อืมมีแต่ปลาเห็ดพุ่นน่ะ เห็ด เห็ดโคกเห็ด สารพัดเห็ด เสียดาย มาตอนมันเฒ่าแล้ว อุ้ย พี่ลึกพี่ลั่นหลายค่ะคุณ คือเห็ดปวกกับพี่น้องเห็ดปวกนี่ อืม โอ้ย โอ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่มันเห็ดอีหยังนี่อันนี้แม่แฝดคือสิบ่ บ่เคยเห็นบ่เคยโอ้บ่เคยกินดอกอันแม่แฝด เห็ดชนิดนี่พี่น้อง ผู้ใดรู้จักนี่คอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่หลายหลายเบิ่งแหน่มีแต่ดอกบักใหญ่บักใหญ่ คือเห็ดเฟียงนี่พี่น้อง เบิ่งแม่แฝดสิจับมาให้เบิ่ง พุ่น โอ้ยงามคักเบิ่งแหน่ อันนี้บ่เคยกินจ้า แม่แฝดบ่เคยกิน แต่ว่าชนิดนี้นี่ เห็ดมันปูพี่น้องโอ้ยเห็ด อ่าคล้ายๆนางฟ้านางลมพี่น้อง แบบนี้กินได้อยู่จ้านี่แบบนี้ อืม ป๊าดพี่น้องมางามแถเบิ่งแหน่ เดี๋ยวแม่แฝดสิได้กลับไปเอาอัน กระตาเอาถุงพลาสติกมาเก็บใส่ โอ้ย มึงเนี่ย พี่พี่น้อง เต็มหนึ่งหุ่น โอ้ยคันมาตั้งแต่อัน อันนี้ก็นี่คือสิยังดอกงามๆอยู่พี่น้อง อันนี้โอ้ยมาช้าไป มันเริ่มเฒ่าเบิดแล้วเบิ่งแหน่โอ้ยเสียดายเด้ อือ เสียดายคักนี่ อันนี้แม่แฝดเคยกินอยู่จ้านี่กินได้ เบิ่งสังเกตได้ดีว่าถ้ามันมีหนอนมีอิหยัง อันกินมันนั่นเป็นเห็ดที่บ่บ่มีพิษเนาะจ้ะ เนี่ยเบิ่งหนอนอิหยังเต็มนึงเพราะว่าอันนี้รับประกันได้แม่แฝดเคยเอาไปกินอยู่ แซ่บจ้ะพี่น้อง คล้ายๆเห็ดอันนางลมนางฟ้าเห็ดขอน เห็ดขอนขาวเห็ดหยังไปจั่งซั้น นี่จ้าพวกเห็ดมันปู เห็ดชนิดนี้ เห็ดทางยุโรปเขาเจ้าขายเด้อนี่พี่น้องนี่ เขาเจ้าเก็บไปขาย โอ้ย หลายหลายหลาย อืม พี่น้องเบิ่งเนี่ย มันเฒ่าก่อน คันแม่นดอกพอน้อยๆนี่คือสิแซ่บแต่ว่าเฒ่าๆจั่งซี้นี่ คือสิบ่แซ่บล่ะพี่น้อง เต็มป่าอยู่มีแต่เห็ด ป๊าดที่ถึงมาลึงตึงตึงเนี่ย โอ้ย พุ่น แม่นเบิดพี่น้อง เบิ่งดอกนี่นี่ ดอกนี่คือเห็ดละโงกนี่พี่น้อง คือคือแต่ว่าดอกนี่ เบิ่งก็ฮู้เด้อว่าเห็ดเบียเด้อนี่ พุ่นเห็ดกินได้อยู่ทางในพุ่นเห็นบ่ เต็มอยู่พุ่นพุ่น ป๊าดที่โธ แม่นเบิดพี่น้อง เป็นเห็ดคก เห็ดอันนี้ พวกเห็ดนั่นแหละนะมุม เออเออ มันเฒ่าก่อนแล้ว พุ่นเห็ดมันปู พี่น้องเห็ดหนังงัว เห็ดหนังงัวเฒ่าเบิดแล้วเบิ่งแหน่ โอ้ยเห็ดกอเห็ดหนังงัวบ่นี่เขาเจ้าเอิ้น ป๊าด โอ้ยมาหลายคัก พุ่น พี่พี่น้อง อืม อืม นี่แต่ดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะ โอ้ยเนาะ คันแม่นบ้านเฮาคือสิจาบเนาะวะ พุ่น หลายคักเต็มกกไม้อยู่พุ่นน่ะ นี่แห้งหลายคักพุ่น เต็มไปเบิดน้ำพื้น อู้ เต็มไปเบิด อืม อันนี้เห็ด เอียงนี่พี่น้องเห็ดน้ำมุมบ่ บ้านเฮาเอิ้นน่ะ โทโทโท พี่ลึกพี่ลั่นคักหลายคัก เฒ่าทิ่มเบิดแล้ว ป๊าดพี่น้องเต็มกกไม้อยู่เบิ่งแหน่ เสียดายมันเฒ่าเบิดพู้นน่ะ เต็มพื้นอยู่พี่น้อง เฒ่าหนอนกิน ปู๊ด เห็ดอีหยังก็สมาโพดมาโพเห็ดแท้ พู้นน่ะ อุ้ยพุ่นมีแต่ขาใหญ่ๆ อืม โอ้ยคันมันบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ
Jack with me, dude. You like neck, neck. Wrestler. I'm stronger than you. I'm stronger than you. I'm like basically
เอาขากันละพ่อกับลูกนั่นเอา
bro.
เอาโดดอ่ะไฟ เอาเลย จัดไปอ่ะขากันละพ่อกับลูกนั่นเอาฮะ อ่ะ I want to see who gonna win <laughs> เอาเอาอีกเอดิสัน อ่ะจัด <laughs> เอ้ยเอ้ยเอาขากันแล้วเอาเอา <laughs> เฮ้อหนีละเว้ยเฮ้อบักเฒ่าย่านแล้ว
Opening. Nah, bro, wouldn't that would be my opening, dog.
โอ้ยหลายคัก อันป่านี่มันเป็นป่าโอกพี่น้อง เป็นป่าโอก ไม้โอกนั่น ต้นโอกเนาะจ้ะบื้อบ่อืดบ่อยากอัน เห็ดแหม ต้นโอกต้นใดมีเบิดพุ่นน่ะน้ำไต่ใต้พุ่น คือว่าละแม่แฝดเอาไป หลายก็กินบ่เบิดคือว่าละกินผู้เดียวพี่น้อง
If I
นี่เบิ่งพุ่มนี่เบิ่งสิพายางเข้าไปเบิ่ง พุ่นมันเฒ่าเบิดละพุ่นมีแต่ดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยพวกเจ้าสิว่าจังใดพุ่นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆใต้อยู่ใต้ใบไม้พุ่น ป๊าดพี่น้องเบิ่งในภูมินี่แน่ล่ะ เต็มหนึ่ง ป๊าดมีแต่ดอกบักใหญ่พุ่นน่ะฮอดพุ่น ปาดที่โถพุ่นน่ะ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ เต็มเลยเห็นว่ากกไม้กกนี่เต็มไปด้วยอันเห็ดพี่น้อง เบิ่งแม่แฝดสิจับให้เบิ่ง ดอกบักใหญ่เลยจ้า เห็ดครกจ้าเห็ดครก บูฮู พี่น้องเอ้ยข่อยคิดฮอดพวกเจ้าเด้ ฮึ โอ้ยพุ่นน่ะเต็มหนึ่งไตพุ่น ฮึ